คุณก็บอกว่าในพรรคพลังประชารัฐเขารัฐประหารลุงป้อมแล้วเหรอ
เขาเรียกว่ายึดอำนาจเงียบ
นี่ลุงลุงป้อมถูกยึดอำนาจไปแล้วเหรอเนี่ยแล้วถูกยึดอำนาจโดยปู่คนรอบข้างงั้นเหรอคุณก็บอกว่าในพรรคพลังประชารัฐเขารัฐประหารลุงป้อมแล้วเหรอ
ก็ เออเขาเรียกว่ายึดอำนาจเงียบ
<laughs> และวันที่
ครับ
ดินเนอร์ล่าสุดเนี่ย
อืม
เจอหัวหน้าพรรคอย่างที่บอกคือพลังประชารัฐเนี่ยหัวหน้าพรรคไม่ไปนะฮะ
ครับ อ่าเขามีตัวแทน
เออ
มีตัวแทนสองคน
คือ
นะก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
เพราะก่อนนั้นหนึ่งวันเนี่ยนักข่าวก็สงสัยเรื่องนี้
ครับ
ถามนายกเศรษฐาไง
อืม
อ่า
ว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไปไหม
อ่า
ท่านนายกบอกไปสิแต่เอาก็จริงตอนค่ำไม่ไป
อ่า แต่ก็เขาก็เหมือนในยะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคนเป็นหัวหน้าพรรคตอนนี้ใคร
ครับ เอ่อลุงป๊อต
ถูกต้อง
เออประธานที่ปรึกษาไง
จริงเหรอ
เออ
ถูกต้องโดยที่มีผู้กำกับอีกคนหนึ่ง
คือผู้กอง
คือ
ผู้กองมานะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เอ้า โอ้ ถ้างั้นในวันที่ประชุมพรรคที่ภูเก็ต
อ่า
ครับ
เมื่อ ปลายเดือนตุลาคม
ครับ
พลเอกประวิตร
ไปใช่ไหม
นัดประชุมพรรคแต่ถึงเวลาบอกว่าไปไม่ได้เท้าแพลง
อ่า
ต้องให้บิ๊กป๊อตทำหน้าที่เป็น
แทน
อ่า
ประธานในพิธีเปิด
ถูก
ครับ
แล้วบิ๊กบิ๊กป๊อตอ่ะเรียกร้องอยู่เรื่องเดียว
ครับ
เรามารวมหัวใจของพลังประชารัฐกันเป็นหนึ่ง
อ่า
อืม
ก็แสดงว่าเออ
ครับ คือจำได้ไหม
อืม
ว่าก่อนนั้นเนี่ยที่เขาปิดบ้านป่ารอยต่อไปครั้งหนึ่งนะแล้วเขามีการเรียกประชุมที่พรรคพลังประชารัฐ
อ่า
อ๋อที่ลุงป้อมบอกปิดปิดเลยนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เรียกประชุมที่พรรคพลังประชารัฐปรากฏว่า
อ่า
เลขาธิการพรรคไม่ไป
อ่าเลขาไม่ไป
บิ๊กป๊อตไม่ไปเรียกประชุมสสที่สภา
อ๋อ
อ๋อ
ลุงป้อมอยู่ที่ป่ารอยต่อ
อ่า
ลุงป๊อตกับผู้กองเนี่ยอยู่ที่สภา
อยู่ที่สภา
โอ้
เออนี่นี่ลุงลุงป้อมถูกยึดอำนาจไปแล้วเหรอเนี่ย
นี่
แล้วถูกยึดอำนาจโดยปู่คนรอบข้างงั้นเหรอ
ก็อาจจะเป็นความตั้งใจของลุงป้อมก็ได้
อ่า
ว่าจะส่งมอบให้น้อง
อ่า
ส่งมอบใช่ไหม
ก็ต้องไปดูนะฮะตอนนี้สัญญาณที่นับถอยหลังลุงป้อมนะฮะ
ครับ
ในเรื่องที่จะแบบส่งไม้ต่อให้พี่ป๊อต
อ่า
พลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยหลังแพ้ศึกเลือกตั้งลุงป้อมประกาศปิดบ้านป่ารอยต่อนะฮะ
ปิดป่าลอยต่อ
เออ
อ่าทำเหลือไว้แต่ทำงานด้านมูลนิธินะ
มูลนิธิ
เนี่ยตอนตอนนั้นพูดตอนนั้นพูดออกมา
ตอนนั้นลุงป้อมว่า
เมื่อก่อน
ชัดเจน
อ่า
เนี่ยบ้านป่ารอยต่อเนี่ยเป็นชุมนุมมังกรซ่อนพยัคฆ์
ใช่
<laughs> โอ้โห
นะ
อย่าว่าแต่บรรดานักการเมืองเลยครับที่จะไปที่ป่าลอยต่อบรรดานายทหารนายตำรวจ
ครับ
ครับ
บรรดาผู้นำองค์กรหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ตั้งแต่ระดับ
อืม
อธิบดียันปลัดอะ
ครับ
ต้องเข้าป่าลอยต่อครับ
โดยเฉพาะองค์กรอิสระบางส่วน
อ่า
เออ
บางแห่งนะครับ
บางแห่ง
แต่การปิดบ้านป่ารอยต่อเนี่ยนะ
ครับ
บิ๊กป๊อตนะฮะทายาทคนสำคัญทางการเมืองของลุงป้อมเนี่ย
อ่า
บอกว่าขณะนี้พลเอกประวิตรยังไม่วางมือยังไม่ได้วางมือทางการเมือง
เพราะตอนนั้นมีกระแสกดดันว่าถ้าจะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ให้ทำโมเดลกับรวมไทยสร้างชาติไง
อ่า
คือลุงตู่ประกาศวางมือเพื่อที่จะเข้าได้แบบอธิบายสังคมได้ดี
แต่
อ๋อไม่ไม่มีลุงมีเรา
ไม่มีลุง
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 ก็ฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งในรัฐบาลเลยไม่มีลุงไงไม่มีลุงป้อม
อ๋อ อ่า
แต่มีลุงป๊อต
เออ
อ๋อโอเค
แต่ลุงป้อมก็เป็นรองมาแล้วไง
เฮ้ยนี่นี่นี่
ครับ
ผมผมคิดแบบนี้ ผมไม่เชื่อว่าลุงป้อมจะวางมือง่ายๆหรอก
อืม
เพราะว่าลุงป้อมเป็นผู้ใหญ่ใจดี
อ่ะ
ถ้าลุงป้อมวางมือที่พลังประชารัฐผมรับประกันได้เลย
เป็นไง
บ้านใหญ่หกบ้าน
แตกไหม
ที่อยู่ในพลังประชารัฐและมีสส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือครับหลังการเลือกตั้งรอบนี้
อืม
แสดงว่าถึง
ผมเชื่อว่าที่ลุงป้อมวางมือเป็นเพราะว่าไอ้เพื่อเปิดทางให้น้องกับ
ครับ
ทีมเนี่ยเข้าไปร่วมรัฐบาลง่าย
แต่แต่ประกาศลาออกหัวหน้าพรรคไม่ได้
ตัวเองถอยออกมา
หมายถึงว่าพี่โอจะบอกว่าประกาศจากหัวหน้าพรรคไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถ้าประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเมื่อไหร่
รับรองแพ้แตก
แตกเหรอแพ้แตกเลย
แพ้แต่
แพ้แตก
ตอนนี้ภารกิจคือส่งมอบให้น้อง
อืม
นะ
อืม
และอันที่สองเนี่ย ภารกิจสำคัญคือถ้าไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองอซองสีน้ำตาลรายเดือนก็ไม่ต้องจ่าย
เออใช่ไหม
อ๋อก็โยนไปให้เป็น
ก็เป็นเรื่องของ
เลขาดิ
เลขา
อ๋อรายเดือน
อ๋
อ่า
เลขาใช่ไหม
อ
ก็รับไปสิ
นี่
อีกส่วนหนึ่ง
นี่นี่นี่เขาบอกว่างี้นะ
นะ เออ
บ้านเนี้ยบ้านลอยต่อเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีเดินเข้าไปหาจึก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 ก็เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างออกมายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน
อ่า
เออ
แต่พอตอนนี้พอลุงไม่อยู่มันจะยิ้มแย้มแจ่มใสไหมล่ะ
ทีนี้ไปดูเส้นทางของพลเอกประวิตรนะฮะพี่วี
เออ
อยู่ในเส้นทางการเมืองต่อไปแต่อำนาจในพลังประชารัฐลดลงเพราะต้องบอกว่ามีสองตอนนี้ถึงทั้งบิ๊กบอส
นะ ลดลง ครับ ครับ
ทั้งผู้กองเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการส
อืม
อันนี้นะ
ส
อันนี้พี่วีถ้าโยนไปให้ปอดปอปอดปอสี่เนี่ยนะ
ครับ
พี่ทำได้
อืม
พี่ทำได้แม้จะกลืนเลือด
เออ
แต่อำนาจ
พี่ก็ยอม
ยอม
แต่อำนาจทางการเมืองหรือ connection ทางการเมืองระหว่างลุงป๊อต
อืม
กับผู้กองเนี่ยแตกต่างกันนะ
ครับ
แตกต่างกัน
นะเพราะว่าคนเจรจาเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นใคร
อ่า
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
ครับและทำไมเป็นคำตอบว่า ร้อยเอกธรรมนัสถึงเป็นว่าการกระทรวงเกษตร ขณะที่ลุงป๊อตเนี่ยแม้จะเป็นรองนายกแต่เป็นว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม อ๋อในแง่ของกระทรวงเนี่ยต่างกัน
ระหว่างเกรดของคณะกรรมการกระทรวงเกษตรกับกระทรวงทรัพย์เนี่ยอะไรใหญ่กว่า
กระทรวงเกษต
กระทรวงเกษตรใหญ่กว่าครับ
รเกษตรสิครับ เกษตรใหญ่กว่าครับเออนั่นแหละสิ
เพราะฉะนั้นมันเป็นคำตอบอะไร
มันเป็นคำตอบ